คือวาได้แบบเหมือนเปิดโลกอีกโลกทัศน์หนึ่งเลยวาต้องขึ้นไป speech เป็นภาษาญี่ปุ่นต่อหน้าเจ้าของบริษัทที่เขาโกโก้กันทั้งนั้นนะร้อยสองร้อยกว่าชีวิต คำสอนหลวงพ่อที่อยู่ในจิตใจวาเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะก็คือเราไม่ทิ้งบุญบุญไม่ทิ้งเรา ไปวัดวาก็ได้รับบุญพี่ๆเขาก็มาชวนว่าแบบไปรับบุญเกี่ยวกับงานพิธีกรรมเราไปวัดมันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะต้องไปวัดวันอาทิตย์นะมีหน้าที่ต้องไปไปรับบุญคือการต้อนรับเจ้าภาพจัดพิธีงานให้มันเรียบร้อยให้เจ้าภาพมาแล้วประทับใจปลื้มในบุญอย่างเงี้ย ส่งผลบุญตอนที่ว่าไปอยู่ญี่ปุ่นก็คือได้โรงเรียนที่ดีได้สิ่งแวดล้อมที่ดีได้เจ้านายที่ดีได้เพื่อนร่วมคลาสที่ดี คือว่ารู้สึกว่าแบบพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งทางจิตใจจริงๆตอนที่เรียนที่ญี่ปุ่นช่วงแรกก็โชคดีค่ะมีวัดอยู่ที่ยามานาชิเป็นวัดสาขาวัดธรรมกายที่อยู่ต่างประเทศทำบุญเกือบทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยคือไม่ขาดแน่ๆเหมือนเราอุ่นใจที่แบบได้ไปวัดแม้เราจะอยู่ต่างประเทศก็ตาม ตอนปีสี่เนี้ยว่าได้ทุนทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยวาในบรรดาของนักเรียนต่างชาติทั้งหมดก็มีเกือบสามร้อยกว่าคนนะคะเขาก็เลือกมาสองคนหนึ่งในสองคนก็มีวาเลือกวาให้เป็นตัวแทนก็ได้รับทุนการศึกษาตลอดปีสี่หนึ่งปีก็ได้หนึ่งแสนเยนทุกๆเดือน ตลอดเส้นทางที่วาได้รับทุนการศึกษาเนี่ยมันก็คือการแบบคือวาได้เปิดโลกอีกโลกทัศน์หนึ่งเลยวาต้องขึ้นไป speech เป็นภาษาญี่ปุ่นต่อหน้าเจ้าของบริษัทที่เขาโกโก้กันทั้งนั้นนะร้อยสองร้อยกว่าชีวิตมันคือการแบบเปิดโอกาสทางอนาคตเข้ามาได้รับทุนเนี้ยจนชีวิตเปลี่ยนเลยเราได้เจอผู้ใหญ่ตลอดเวลาอยู่โรงเรียนเราเป็นนักศึกษาพอไป speech ปุ๊บเราต้องเป็น business แล้วกลับมาแบบไม่ถึงเดือนก็ได้งานที่แรกทำเกี่ยวกับเป็นล่ามเนี่ยแหละได้เจ้านายดีมันคือที่สุดเลยที่สุดของการทำงานเหมือนเป็นเข็มทิศว่าเราจะเดินไปทางไหน โชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ในองค์กรที่เจอหลวงพ่อได้เรียนรู้จากหลวงพ่อแล้วก็นำมาปฏิบัติทำให้ชีวิตว่าเจอสิ่งที่ดีไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยอยู่ที่ไหนว่าก็สามารถนำหลักธรรมของหลวงพ่อที่สอนวาเนี่ยนำไปใช้ได้ทุกที่คือมันฝังอยู่ในใจเราแล้วเราก็แค่ปฏิบัติไม่ทิ้งในบุญเติมบุญอย่างสม่ำเสมอ บุญมันมีจริง ว่าเราต้องเติมบุญตลอดเวลาบุญมันมีการหมดไปอย่างเงี้ยเราได้ไปใช้ชีวิตที่แบบมันห่างไกลกับวัดบุญหย่อนมันเป็นยังไงอุปสรรคมันเยอะมันเป็นยังไงทำให้เราเข้าใจในบุญมากขึ้นทำให้วารู้สึกว่าไม่อยากจะขาดบุญ เพราะขาดแล้วเงี้ยกรรมมันได้ช่องมันเข้ามาทันที